สวัสดีค่ะ แม่พามาดูพระเอกของเรานั่งนะคะ หน้าบูดใช่ลูก ทำไมโกรธแม่เหรอ โกรธแม่เหรอที่แม่ไม่ให้ออกจากกรงอ่ะ ฮะ ดูหน้าตาเขา เหมือนกับงอนน้อยใจสักอย่าง กินข้าวเสร็จ ก็ ลุกขึ้นไปนั่งนอนบนนี้เลยค่ะ แล้วก็ทำหน้าอย่างนี้เลย แล้วนี่ใครอะเนี่ย ใครชี้มือมาตบหัวแม่เนี่ย อ๋อสาวน้อยทองสุก แล้วจะนอนท่านี้เหรอลูก ดูสิดูพี่ทองเอกสิน่ะโกรธใครมา ไม่รู้ไปโกรธใครมาใช่ไหมลูกโกรธแม่เหรอ พี่ทองเอกโกรธแม่เหรอลูก ฮะโกรธแม่ที่แม่ไม่ออกจากกรงเหรอ ดูเขาทำดูท่าเขา น่าสงสารมากเลย ดูท่าเขานะคะอ้อนวอนเหมือนกับอ้อนวอน อยากให้แม่พาออกจากกรง น่าสงสารจังเลยลูก ฮะ อยากออกจากกรงมากเลยเหรอลูก ไม่อยากอยู่ในกรงใช่ไหม ไม่อยากขังไว้ในกรงใช่ไหม ดูทำหน้าทำตาแล้วห้อยน่าสงสาร เดี๋ยวแม่เอาออกนะลูกนะ ส่วนสาวน้อยทองสร้อย เมื่อกี้ทองทิวเขาจะนั่งอยู่เขาก็จะนั่งกอดขาทองทิวค่ะ เขาจะกอดติดทองทิวแล้วก็นั่งกอดขาพี่ทองทิวไว้นะ ช่วงนี้ทองทิวกับทองสร้อยจะรักกันมากเลยค่ะ เห็นพี่น้องรักกันแล้วก็ชื่นใจนะลูกนะ อันนี้ใคร สาวน้อยทองกวาว ทองกวาวนั่งเก้าอี้แทนแม่เหรอลูก ยึดเก้าอี้แม่เลย ทองกวาวยึดเก้าอี้แม่เลยเหรอลูกโอ้ยอ้อนค่ะเมื่อกี้มาอ้อนแม่ เหมือนอยากให้แม่เอาขนมให้กินแต่ว่าแม่เห็นว่าแม่เพิ่งจะให้อาหารเขากินเสร็จ ก็เลยยังไม่ให้ อ้อนมากมายเลยแมวบ้านนี้ โอ้สงสารลูกชายคนนี้จังเลย ดูท่านอนเขา น่าสงสารมากๆเลยพี่ทองเอก ทำไมหนูทำตัวน่าสงสารอย่างนี้อะลูก แล้วอย่างนี้จะให้แม่ใจแข็งได้ยังไงฮะ ทำไมหนูทำตัวน่าสงสารจังเลย ส่วนคนนี้อะไรนักหนาเนี่ยวิ่งขึ้นวิ่งลง วิ่งขึ้นวิ่งลงกรง ดูเขาทำดูเขาทำ อาหารก็ให้กินแล้วก็กินไปสิลูก อาหารกินจนเหลือ ทองสร้อยไปกินต่อ แล้วทำไมหนูไม่กินจริงๆเขาก็กินเป็นคนปิดท้ายค่ะทองสุก กินเป็นคนสุดท้าย อิ่มแล้ว แต่ก็ยังอยากจะกินอย่างอื่นอีก ดูอ้อนมากมายเลย จะนอนแล้วใช่ไหม จะนอนแล้วใช่ไหมลูก วาย หาว หาวลงมาอีกแล้วลงมาป่วนข้างล่างอีกแล้วคนนี้ ลงมาป่วนมาอ้อนแม่ข้างล่าง แม่ไปอยู่ใกล้กรงก็จะปีนขึ้นกรงค่ะ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ แม่เอาแคนตัสมาไว้หน้าบ้านแล้วนะคะ พอดี เด็กๆก่อกวนแคนตัสของแม่แม่ก็เลยย้ายมาไว้หน้าบ้านนี่ค่ะ ย้ายมาไว้ตรงหน้าห้องทำงานของแม่นะ พอดีแม่ เพิ่งทาสีห้องทำงานใหม่ค่ะ